คืบหน้าล่าสุดหลังไมค์ พิรัชต์ขอถอนสิทธิผู้ปกครองร่วมกับซาร่าค่ะ มาแล้วล่ะค่ะสำหรับความคืบหน้าจากกรณีศึกการแย่งลูก ระหว่างไมค์ พิรัชต์กับซาร่าคาซิงกินีกลายเป็นข่าวดราม่าลุกลามบานปลายข้ามเดือนข้ามปีกันเลยล่ะค่ะจนสุดท้ายแล้วไมค์ยอมถอยตัดสินใจถอนคำร้องที่ขอสิทธิ์เป็นผู้ปกครองร่วม เพราะว่าสงสารลูกและประกาศลั่นว่าจะเก็บเงินไว้ในบัญชี เพื่อมอบให้น้องแม็กเวลในวันที่ลูกบรรลุนิติภาวะ ความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องนี้พิธีกรคนดังอย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ให้สัมภาษณ์ว่ามีโอกาสพูดคุยและให้กำลังใจหนุ่มไมค์หลังตัดสินใจถอนคำร้องแล้วและขอข้อมูล ล่าสุดที่ทราบมาก็คือศาลไม่รับคำร้องที่ยื่นขอยกเลิกคำร้องสิทธิการปกครอง ร่วมก่อนหน้านี้เชื่อว่าศาลมองผลประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญที่สุด ส่วนตัวแล้วก็เห็นด้วย เพราะการที่เด็กมีพ่อที่รับรองบุตรตามกฎหมายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องแม็กเวล หลังจากนี้คงเป็นหน้าที่ของทางทนายความที่จะดำเนินการคงต้องมีการพูดคุยตกลงกัน และถ้ามีการรับรองบุตรเกิดขึ้นแล้ว ความรับผิดชอบของแต่ละฝ่ายจะเป็นอย่างไร คนละเท่าไหร่เพราะต้องเป็นการรับผิดชอบร่วมกัน ตอนนี้สภาพจิตใจของไม้ดีขึ้นมาก เพราะกำลังใจจากทุกคน ลองมองย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วเขาแทบไม่มีที่ยืนในสังคมเลย ไม่มีงานในประเทศไทย จนไปสร้างชื่อเสียงในประเทศจีน แต่ในวันนี้ก็มีคนเข้าใจเขามากขึ้น มีคนมาขอโทษเขา สภาพจิตใจเขาก็ดีมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ไม้เขาก็อยากดูลูก อยากอยู่ใกล้ลูก คิดถึงลูกมากจริงๆ งานนี้จะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามกันค่ะ